สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับสัปดาห์ที่ สิบแปด หน่วยการเรียนรู้ที่พักอุ่นใจ สิ่งสิ่งที่เด็กๆควรรู้มีหนึ่งชื่อที่ตั้งของศูนย์ สองบุคคลภายในศูนย์ สามสถานที่ห้องต่างๆภายในศูนย์ สี่สถานที่ในสถานที่ต่างๆในศูนย์ ห้าการดูแลรักษาความสะอาดค่ะเราจะไปรู้จักชื่อของศูนย์กันก่อนนะเด็กๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง ตั้งอยู่หมู่ที่สิบสอง ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล เมื่อเด็กๆได้รู้จักชื่อศูนย์กันแล้วนะคะ เราจะไปดูบุคคลที่อยู่ภายในศูนย์กันนะคะ ว่ามีใครกันบ้างเอ่ย ค่ะ ชื่อคุณครู คุณครูอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคุณครูอะไรคะคนนี้ ค่ะ คุณครูจันทิมาองศารา หรือว่าครูจ๊ะหรานั่นเอง ค่ะ ต่อไปคุณครูอะไรคะ รู้จักไหมคะ คุณครูคนนี้ชื่อคุณครูอะไรคะลูก คุณครูจันยาติงหวัง หรือว่าครูจ๊ะยา ค่ะ ต่อไปคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูคนนี้ คุณครูคนสวยนี่คุณครูอะไรคะจำได้ไหมคะลูกอ๋อจำได้อยู่คะค่ะ คุณครูคนนี้ชื่อคุณครูยานิสาสิงห์สุนค่ะ หรือครูจ๊ะกิฟนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูอะไรอีก เด็กๆจำได้ไหมคะลูก คุณครูคนนี้ชื่อคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูออนจิรางะสมานหรือครูจ๊ะยูนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักชื่อคุณครูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมห้องต่างๆภายในศูนย์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ห้องอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ ห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนของเรามีสองห้อง มีห้องปฐมวัยที่หนึ่ง ห้องปฐมวัยที่สอง ต่อไปจะเป็นห้องพยาบาลค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องน้ำค่ะ ต่อไปเป็นห้องอะไรอีกนะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องครัวค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักห้องต่างๆภายในศูนย์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมภายนอกศูนย์กันบ้างว่าเรามีสถานที่อะไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะ นี่คือสนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่นมีของเล่นเยอะแยะนะคะ เด็กรู้จักไหมคะ มีของเล่นอะไรบ้างเอ่ย สนามเด็กเล่นมีศาลาที่นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือล้างหน้า แล้วก็ด้านหลังของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงกันด้วยนะคะเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ได้รู้จักห้องต่างๆภายในศูนย์รู้จักชื่อคุณครูรู้จักที่ตั้งศูนย์เลยนะคะว่าชื่อศูนย์อะไรคุณครูมีกี่คนนะคะมีห้องอะไรกันบ้างนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ค่ะเมื่อเด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้วนะคะคุณครูขอฝาก ให้เด็กๆช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ